ปตท.เปิดแผนกลยุทธ์ใหม่ แข็งแรงคู่สังคมไทย เติบโตระดับโลกอย่างยั่งยืน
ในครึ่งปีแรกปตท.ก็มีกำไรประมาณ หกหมื่น กว่าล้าน แต่ว่าถ้าไม่นับรายการพิเศษเป็นธุรกิจปกติก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าใกล้เคียงกับปีที่แล้วในครึ่งปีเราก็เลยปันผล ศูนย์จุดแปด บาทต่อหุ้นนะครับเท่าๆกับครึ่งปีที่แล้วเราก็มีการส่งผลประโยชน์ทั้งเรื่องเงินปันผลภาษีอะไรต่างๆเข้ารัฐในครึ่งปีนี้ก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้าน
ปตท.เดินหน้าสร้างสมดุล อี เอส จี ควบคู่ลดก๊าซเรือนกระจกเพื่อบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero มุ่งเน้นธรรมาภิบาลการกำกับกิจการที่ดีและมีความเป็นเลิศด้านการเงินดร.คงกระพัน อินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนแถลงผลการดำเนินงานครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าปตท.และบริษัทย่อย
มีกำไรสุทธิจำนวน
หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท หรือ สามสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผลการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นมาจากการดำเนินงานของบริษัทย่อยจากธุรกิจการกลั่นที่มีผลการดำเนินงานเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่จากกำไรสต็อกน้ำมันที่เพิ่มขึ้นธุรกิจปิโตรเคมีมีผลการดำเนินงานเพิ่มขึ้นเช่นกันจากส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์กับวัตถุดิบปรับตัวสูงขึ้นธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมมีผลการดำเนินงานเพิ่มขึ้นจากปริมาณขายเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นแม้ว่าราคาขายเฉลี่ยปรับลดลงประกอบกับมีการรับรู้กำไรจากการขายเงินลงทุนและการจำหน่ายสินทรัพย์เพิ่มขึ้นขณะที่มีผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนและตราสารอนุพันธ์เพิ่มขึ้นทั้งนี้กลุ่มปตท.มุ่งสู่การเติบโตขององค์กรระดับโลกอย่างยั่งยืนโดยเป็นกำไรจากธุรกิจไฮโดรคาร์บอน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และธุรกิจนอนไฮโดรคาร์บอน แปดเปอร์เซ็นต์ โดยคณะกรรมการบริษัทได้มีมติอนุมัติจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลสำหรับผลการดำเนินงานครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้นเมื่อรวมกับภาษีเงินได้ปตท.และบริษัทในเครือนำเงินส่งรัฐรวม สามหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจไทยนอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมบรรเทาผลกระทบจากวิกฤตด้านราคาพลังงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวงเงินกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนดร.คงกระพันเปิดเผยถึงกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจของกลุ่มปตท.ภายใต้วิสัยทัศน์ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนหรือ Together for Sustainable Thailand Sustainable World โดยเร่งสร้างความแข็งแรงและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันในธุรกิจไฮโดรคาร์บอนที่เป็น Core Business ของปตท.ที่ปตท.ทำได้ดีแต่จะทำแบบเดิมไม่ได้ต้องทำควบคู่กับการลดก๊าซเรือนกระจกและต้องปรับตัวพร้อมรับสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วโดยธุรกิจ Upstream and Power จะต้องเร่งขยายแหล่งสำรวจและผลิตร่วมกับ partner มีต้นทุนที่แข่งขันได้รวมถึงการผลักดันการพัฒนาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยและกัมพูชาหรือ โอ ซี เอ เพื่อช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานของประเทศในส่วนของธุรกิจผลิตกระแสไฟฟ้ามี mandate ให้เสริมสร้าง Reliability และ Decarbonize ให้กับกลุ่มปตท.
สำหรับธุรกิจ downstream นั้นจะต้องปรับตัวและสร้างความแข็งแรงร่วมกับ partner แสวงหาโอกาสในการสร้าง synergy ร่วมกันเพิ่มเติม ทั้งนี้ธุรกิจน้ำมันและการค้าปลีกนั้นจะต้องมุ่งหน้าเป็น Mobility Partner ของคนไทย ปรับพอร์ตการลงทุนให้มี Substance และ Asset Light รวมถึงการรักษาการเป็นผู้นำตลาดควบคู่กับการดำเนินธุรกิจ Non Hydrocarbon โดยจะประเมินธุรกิจนี้ใน สอง มุมคือ หนึ่ง ธุรกิจต้องมีความน่าสนใจหรือ Attractive และ สอง ปตทมี Right to Play หรือมีจุดแข็ง สามารถเข้าไปต่อยอดในธุรกิจนั้นๆได้ และมี partner ที่แข็งแรง ซึ่งมีแนวทางในการลงทุนในธุรกิจ Non Hydrocarbon ดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับ อี วี ปตทจะมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจบรรจุกระแสไฟฟ้าสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจะต้องมีการควบรวมแบรนด์ต่างๆ ภายใต้กลุ่มปตท และใช้ โอ อาร์ Ecosystem ที่มี Touch Point อยู่ทั่วประเทศให้เป็นประโยชน์ สอง ธุรกิจโลจิสติกส์ ปตทจะเน้นไปเฉพาะธุรกิจที่มีความเกี่ยวเนื่องกับ Core Business ของปตท และมี Captive Demand อยู่แล้ว โดยยึดหลัก Asset Light และมี partner ที่แข็งแรง และ สาม ธุรกิจ Life Science ปตท จะต้องสามารถพึ่งพาตัวเองได้ทางการเงินหรือ Self Funding และสร้าง Goodwill ให้กับสังคม ทั้งนี้ปตทมีแผนการสร้างสมดุล อี เอส จี ให้เหมาะสมกับบริบทองค์กร ควบคู่กับการลดก๊าซเรือนกระจก เพื่อบรรลุเป้าหมาย Net Zero ผ่านการผลักดันธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับไฮโดรเจน และการดำเนินโครงการดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ Carbon Capture Storage ซี ซี เอส โดยทำงานแบบบูรณาการร่วมกันทั้งกลุ่มปตท โดยต้องกำหนดบทบาทหน้าที่ชัดเจน และมีเป้าหมายร่วมกัน เพื่อใช้จุดแข็งของแต่ละบริษัทในกลุ่มให้เกิดประโยชน์สูงสุด มุ่งเน้นธรรมาภิบาลการกำกับกิจการที่ดี และการมีความเป็นเลิศทางด้านการเงิน หรือ Financial Excellence ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการประกอบธุรกิจ ปตทยังคงยึดมั่นพันธกิจในการสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพทางพลังงานให้แก่ประเทศ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง บนหลักความยั่งยืนอย่างสมดุล ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม รวมถึงการกำกับดูแลกิจการที่ดี โดยได้รับการจัดอันดับให้เป็นบริษัทอันดับหนึ่งของประเทศไทย และอันดับที่สองในภูมิภาคอาเซียน จากนิตยสาร Fortune Southeast Asia ห้าร้อย หรือ Fortune Southeast Asia ห้าร้อย รวมทั้งได้รับ สี่ รางวัลดีเด่นในระดับภูมิภาคอาเซียน จาก fourteen Institutional Investor Corporate Award สองพันยี่สิบสี่ และได้รับการรับรองเป็นสมาชิกแนวร่วมต่อต้านคอร์รัปชันของภาคเอกชนไทย หรือ ซี เอ ซี สี่ สมัยต่อเนื่อง นอกจากนี้กลุ่มปตทยังมีส่วนร่วมขับเคลื่อนนโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ โดยให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาจำนวน ยี่สิบ สมาคม ภายใต้งบประมาณ สองร้อย ล้านบาท ส่งเสริมศักยภาพคนไทยสู่สากล ตลอดจนดำเนินโครงการเพื่อสังคมและกิจกรรมเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในปีมหามงคลนี้ได้แก่ โครงการพัฒนาพื้นที่กำแพงเพชรหกริมคลองเปรมประชากร จัดสร้างเป็นสวนสาธารณะจำนวน สิบ ไร่ เปิดให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในการออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจ การผลิตหนังสั้นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำเสนอโครงการตามพระบรมราโชบาย พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนจำนวนสองเรื่อง โดยมีแผนเผยแพร่อีก ห้า เรื่องภายในปีนี้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมแสดงแสงสีเสียง ลำนำนาที วารีสมโภช ณ สวนสันติชัยปราการ รวมถึงกิจกรรมปลูกป่า เจ็ดหมื่นสองพัน ไร่ ซึ่งคาดว่าจะสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี และโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนอย่างยั่งยืน โดยพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโครงการหลวงเลอตอ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขา ปตท.ให้ความสำคัญกับการบริหารธุรกิจอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ยึดมั่นภารกิจสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เป็นที่ยอมรับและมีมาตรฐานในระดับสากล สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน พร้อมกับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ควบคู่กับการบรรลุเป้าหมายของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ เพื่อมุ่งสู่การเติบโตขององค์กรในระดับโลกอย่างยั่งยืน ดร.คงกระพันกล่าว สืบจากข่าวรายงาน
Vision ของเราที่ปตท.จะแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย แล้วก็เติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนในตอนนี้เรามีแผนกลยุทธ์ชัดเจน เราจะโฟกัสในธุรกิจที่เรียกว่าไฮโดรคาร์บอนจะสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศ ซึ่งเป็น mandate สำคัญของเราเนี่ยนะนี้เราก็จะทำเรื่องความมั่นคง แปลว่าต้องมีพลังงานที่พอเพียงและต้นทุนที่แข่งขันได้ เริ่มกับตั้งแต่สำรวจผลิตธุรกิจแก๊สธุรกิจอะไรต่างๆแต่ว่าด้วยโลกที่มีมีเกิด energy transition การลดภาวะโลกร้อนก็เป็นเรื่องสำคัญก็ต้องทำควบคู่กันเราก็สร้างความมั่นคงทางพลังงานมีงานที่ถูกแล้วก็สะอาดขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องทำเรื่องไฮโดรเจนแล้วก็เรื่อง carbon capture นะคือการเอาคาร์บอนมาเก็บเพื่อที่เราจะยังคงให้ประเทศไทยมีพลังงานที่มั่นคง สามารถใช้แก๊สใช้อะไรได้ไปอีกนานๆแล้วเราค่อยๆเพิ่มพลังงานที่สะอาดมากขึ้นเรื่อยๆ อย่าง renewable แล้วก็ไฮโดรเจนแต่เดียวกันเนี่ยเราก็ต้องลดคาร์บอนควบคู่กันไป โดยการที่ทำ carbon capture storage ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยทั้งกลุ่มปตทก็จะเป็นช่วยกันทำนะช่วยกันนำในการทำให้ประเทศไทยเนี่ยอุตสาหกรรมไปต่อได้ แต่ว่าก็เข้าไปสู่ net zero ได้ด้วย เนื่องจากโลกมันเปลี่ยนธุรกิจดั้งเดิมของเราธุรกิจใหม่เนี่ยเราก็ดูหมดว่าการแข่งขันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางภาวะภูมิอากาศทั้งหลายเนี่ยแต่ธุรกิจเราก็ต้องมาดูไม่ใช่หลายธุรกิจหรอกทุกธุรกิจว่าอันไหนยังคงน่าสนใจอยู่ และอันไหนเนี่ยปตทมีจุดแข็งสามารถแข่งขันได้ เราก็มีการดูเพราะฉะนั้นอย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างธุรกิจที่เป็นก๊าซการสำรวจเราก็ต้องเร่งทำให้มากขึ้นเพราะอันนี้มีจุดแข็งก็โลกต้องการประเทศไทยต้องการ เพียงแต่ว่าเราต้องทำควบคู่ไปกับการลดคาร์บอนให้มากขึ้นเป็นรูปธรรมแต่เดียวกันเนี่ยธุรกิจที่ไม่ใช่ไฮโดรคาร์บอน อี วี อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ดูละบางตัวเนี่ยปตท มีความสามารถในการแข่งขันดี มี synergy ในกลุ่มเช่นกับ โอ อาร์ อย่างเช่นเรื่อง charging อะไรเงี้ยเราก็จะเร่งทำให้มากขึ้นธุรกิจตอนนี้เราก็รีวิวกันอยู่ก็น่าจะมีค่อยทยอยนะฮะอันไหนที่เราอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการแข่งขันเท่าคนอื่นเราก็ต้องหา partner เข้ามาหาเพื่อนหาอะไรหรือบางอันไปไม่ได้เราก็ต้องถอยเป็นเรื่องธรรมดาของธุรกิจนะเรื่องการสร้างความมั่นคงทางพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆของปตท.ความมั่นคงก็ประกอบไปด้วยมีของใช้แต่ว่าของก็ต้องมีราคาอะไรที่เหมาะสมเป็นราคาตลาดที่เหมาะสมให้ปตท.เองก็เลยต้องทำเรื่องนี้ให้แข็งแรงทุ่มสรรพกำลังนะทั้งในประเทศต่างประเทศการไปหาแหล่งแก๊สหาอะไรต่างๆเข้ามานะครับรวมถึงการสำรวจในประเทศด้วยเนี่ยก็ต้องทำให้ดีให้เกิดความต่อเนื่องให้มั่นคงแล้วก็ต้นทุนเราก็ต้องลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นธุรกิจพวกนี้เราก็ต้องทำต่อไปให้แข็งแรงธุรกิจบางอันที่อาจจะอยู่มานานอาจจะแข็งแรงน้อยลงเราก็ต้องหาพันธมิตรหา partner เพราะว่าคนที่เคยแข็งแรงอาจจะแข็งแรงน้อยลง